มีความเคลื่อนไหวของทางทำเนียบเครมลินนะคะที่มีการสั่งให้ทุกภูมิภาคระดมกองกำลังทหารอาสาค่ะเพื่อเตรียมพร้อมปฏิบัติการในยูเครนอีกระลอกขณะเดียวกันก็มีการส่งอาวุธรวมไปถึงกำลังพลเข้าไปในเบลารุสทำให้ถูกจับตานะคะว่าความเคลื่อนไหวนี้มันเหมือนจะเป็นช่วงเหตุการณ์ก่อนที่รัสเซียจะบุกเข้าไปในยูเครนเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยทางทำเนียบเครมลินค่ะได้สั่งการให้ภูมิภาคต่างๆของรัสเซียจัดตั้งกองกำลังทหารอาสาเพื่อเข้าร่วมรบที่ยูเครนแทนการประกาศระดมพลครั้งใหญ่ในรัสเซียโดยรัสเซียนั้นได้มีการเริ่มระดมพลทหารอาสาในทุกภูมิภาค สร้างกองพันทหารอาสาชุดใหม่ขึ้นมามากกว่าการใช้บริการทหารเกณฑ์โดยทหารอาสาที่จะส่งไปรบในยูเครนต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปีสำหรับผู้ที่มีความชำนาญทางทหารจะมีการทำสัญญา หก เดือนเสนอค่าจ้างเฉลี่ยเดือนละระหว่าง สองแสนสองหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น รูเบิล นอกจากนี้ยังมีการเสนอเงินโบนัสให้อีก สองแสน รูเบิล โดยมีกองทัพทหารอาสาในหลายภูมิภาคของรัสเซียนะคะอย่างเช่นเชชเนีย สาธารณรัฐตาตาสถาน กรุงมอสโก และนอฟโกรอดที่สามารถระดมทหารใหม่ได้ประมาณ สามหมื่นสี่พัน นายในช่วงที่จะถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ และขณะเดียวกันมีรายงานว่าเครื่องบินทหารขนาดใหญ่ของรัสเซียได้มีการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ไปยังเบลารุสเพื่อลำเลียงทั้งอาวุธหนักแล้วก็ทหารเข้าไปที่นั่นในระหว่าง สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเครื่องบินอันโตนอฟอัน ยี่สิบสอง จำนวนสองลำได้ไปลงจอดที่สนามบินแห่งหนึ่งใกล้กับกรุงมินสก์เมืองหลวงของเบลารุส และนอกจากนี้ยังมีเครื่องบินขนส่ง อี แอล เจ็ดสิบหก ของรัสเซียที่บินไปจอดในเบลารุสด้วย ซึ่งอันโตนอฟอัน ยี่สิบสอง เป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าเครื่องยนต์กังหันไอพ่นแบบเทอร์โบพรอปขนาดใหญ่ที่มีเหลืออยู่เพียงสี่ลำที่ยังคงใช้งาน และนอกจากนี้ยังมีเครื่องบิน เอ ห้าสิบ ของรัสเซียซึ่งเป็นเครื่องบินควบคุมและตรวจจับเรดาร์ระยะไกลก็ได้บินเหนือท้องฟ้าในเบลารุสแล้วด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงแรกของปฏิบัติการรัสเซียใช้กำลังทหารที่ซ้อมรบกับเบลารุสเปิดปฏิบัติการเข้าไปทางตอนเหนือของยูเครนเป้าหมายก็คือกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนในช่วงแรกของปฏิบัติการ หลังจากที่ยูเครนค่ะได้ระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ฝั่งตะวันตกได้ให้การสนับสนุนมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องหรือว่าไฮมาร์สที่มีพิสัยไกลถึง สามร้อย กิโลเมตรก็ทำให้ยูเครนสามารถพุ่งเป้าไปที่กองทัพรัสเซียได้ไกลจนถึงแนวหน้าแล้วก็สามารถต้านทานการรุกคืบได้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาทำให้เซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียมีคำสั่งให้กองกำลังติดอาวุธของรัสเซียที่ประจำการอยู่ในภาคตะวันออกของยูเครนมุ่งโจมตีเพื่อทำลายขีปนาวุธพิสัยไกลของยูเครนให้ได้ ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเปิดเผยว่ารัฐบาลยูเครนได้เริ่มตรวจสอบบุคลากรภายในหน่วยงานด้านความมั่นคงของยูเครนและกำลังพิจารณาจะปลดเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนี้ ยี่สิบแปด คนในหลายระดับชั้นในฐานความผิดมีประสิทธิภาพในการทำงานไม่น่าพอใจซึ่งก่อนหน้านี้เซเลนสกี้เพิ่งสั่งปลดเจ้าหน้าที่ระดับสูงสองคนซึ่งเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเขามากฐานปล่อยปละละเลยให้เจ้าหน้าที่ในสังกัดของทั้งสองแอบทรยศขายชาติในดินแดนยูเครนที่ถูกรัสเซียยึดครองไป ส่วนทางเน็ตไพรส์ซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้แถลงว่าหลังทราบข่าวประธานาธิบดียูเครนปลดเจ้าหน้าที่ที่ใกล้ชิดด้านความมั่นคงสหรัฐยืนยันว่าจะยังคงแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองกับยูเครนต่อไปแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลก็ตาม ส่วนทางโจเซฟ บอเรลซึ่งเป็นผู้แทนระดับสูงด้านกิจการต่างประเทศและนโยบายความมั่นคงของสหภาพยุโรปเปิดเผยว่าที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรปเห็นชอบการส่งความช่วยเหลือทางการทหารให้กับยูเครนเพิ่มอีก ห้าร้อย ล้านยูโรก็ส่งผลให้ณเวลานี้สหภาพยุโรปค่ะส่งมอบความช่วยเหลือทางด้านการทหารให้กับยูเครนไปแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านยูโรนับตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ